ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai War Machines ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึก ข่าวสารล่าสุดและเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าตื่นเต้นที่สุดให้กับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆ ในประเทศไทยและผู้ชมทั่วโลกเราจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบห้า New J ห้าสิบ เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ล่าสุด ที่กำลังสร้างกระแสในวงการป้องกันประเทศ และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามทางอากาศในอีกหลายปีข้างหน้า นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาหรือการปรับปรุงเล็กน้อย แต่ J ห้าสิบ คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านสมรรถนะ ความล่องหนและความสามารถรบหลายรูปแบบ สำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคย J ห้าสิบ คือเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัยที่ถูกพัฒนาด้วยวิศวกรรมการบินชั้นสูง ออกแบบมาเพื่อต่อกรกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ชั้นนำของโลกด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีล่องหน ความคล่องตัวสูงความเร็วเหนือเสียงและระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำยุค ทำให้มันพร้อมสำหรับทุกภารกิจไม่ว่าจะเป็นการสู้รบในอากาศการโจมตีภาคพื้นดินหรือภารกิจลาดตระเวน เริ่มจากการออกแบบตัวเครื่อง สองพันยี่สิบห้า New J ห้าสิบ ถูกสร้างขึ้นโดยให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีล่องหนตั้งแต่ต้น รูปทรงเพรียวเรียบเส้นมุมที่คำนวณมาอย่างแม่นยำเคลือบด้วยวัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์และช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ที่ซ่อนจากเรดาร์ทำให้มีพื้นที่หน้าตัดเรดาร์เล็กมาก ยากต่อการตรวจจับในระยะไกลโครงสร้างตัวเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง น้ำหนักเบาแข็งแรงช่วยเพิ่มทั้งสมรรถนะความทนทานและความล่องหน ขุมพลังภายในคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถทำ supercruise ได้โดยไม่ต้องใช้เผาไหม้เสริมหมายความว่ามันสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้นานโดยประหยัดเชื้อเพลิง เป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในภารกิจที่ต้องบินนาน เครื่องยนต์ยังให้แรงขับสูงมากทำให้สามารถเร่งทะยานไต่เพดานบิน และเลี้ยวหลบได้อย่างคล่องตัวเหนือคู่แข่ง ในห้องนักบิน J ห้าสิบ มาพร้อม cockpit แบบ glass cockpit ล้ำสมัยพร้อมจอแสดงผลติดหมวกนักบินและระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้นักบินโฟกัสภารกิจได้เต็มที่ ระบบจัดการการบินที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จะคอยตรวจสอบสถานะเครื่องสภาพแวดล้อม และข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์พร้อมให้คำแนะนำแก่นักบินอย่างต่อเนื่อง ด้านอาวุธ J ห้าสิบ สามารถติดตั้งได้หลากหลายทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศพิสัยไกล ระเบิดนำวิถีแม่นยำ และอาวุธโจมตีภาคพื้นดินโดยช่องบรรทุกอาวุธภายในช่วยรักษาความล่องหน ขณะที่จุดติดอาวุธภายนอกสามารถใช้เมื่อไม่จำเป็นต้องล่องหน มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงพิสัยไกลช่วยให้โจมตีเป้าหมายสำคัญจากระยะที่ข้าศึกไม่ทันตอบโต้ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของ J ห้าสิบ เป็นหัวใจสำคัญประกอบด้วยเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด และความสามารถทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน อีกทั้งยังเชื่อมต่อข้อมูลกับกำลังทางอากาศและหน่วยพันธมิตรแบบเรียลไทม์ สำหรับประเทศไทยถ้าได้ครอบครองเครื่องบินรุ่นนี้ จะเป็นการยกระดับกำลังรบทางอากาศอย่างก้าวกระโดด ลองจินตนาการดูว่ามีฝูงบิน J ห้าสิบ ที่ทันสมัยลาดตระเวนปกป้องน่านฟ้า จะสร้างความมั่นใจและความมั่นคงขนาดไหน จุดเด่นอีกอย่างของ J ห้าสิบ คือความสามารถรบหลายบทบาทสามารถเปลี่ยนภารกิจจากคุ้มครองน่านฟ้าเป็นโจมตีเชิงลึก หรือทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ภายในภารกิจเดียว ความยืดหยุ่นนี้สำคัญมากในสงครามยุคใหม่ที่สถานการณ์เปลี่ยนเร็ว นอกเหนือจากตัวเลขสมรรถนะ J ห้าสิบ ยังสะท้อนแนวคิดใหม่ขององค์การรบทางอากาศ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือ firepower แต่คือการผสมผสานการล่องหนความอยู่รอดและการครองข้อมูล แม้ข้อมูลเรื่องราคาหรือกำหนดการส่งมอบยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ J ห้าสิบ มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนเกมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และอาจมีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในอนาคต ลองนึกภาพ J ห้าสิบ ทำงานร่วมกับโดรนเรือรบและหน่วยภาคพื้นดินสื่อสารข้อมูลกันตลอดเวลาในสนามรบที่เชื่อมโยงทุกมิติ นี่คือภาพของสงครามอนาคตและ J ห้าสิบ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นั้นโดยเฉพาะ ท้ายที่สุด J ห้าสิบ คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมพลังและความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์สำหรับคนรักการทหารในไทยนี่คือพัฒนาการที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด ขอบคุณทุกคนที่รับชม Thai War Machines ถ้าคุณชอบเนื้อหาวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปที่เราจะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุด เจอกันใหม่ครั้งหน้ารักษาความพร้อมและอย่าลืมเงยหน้ามองฟ้า